ฉันไม่รู้จักคนแบบนายด้วยซ้ำใครเนี่ยถ้าแยกแยะอสูรที่ดีกับอสูรที่เลวไม่ออกแบบนี้ก็ไม่คู่ควรกับคำว่าเสาหลักหรอกต้องทำแบบนี้ให้ปอดมันขยายใหญ่แบบนี้พอเลือดเริ่มตื่นตัวกระดูกกับกล้ามเนื้อก็จะดังปุ้งปุ้งให้ได้ยินที่เหลือก็แค่ฝึกจนแทบขาดใจ แต่น้ำสมุนไพรนี่มันเหม็นนะถ้าสาดใส่ก็น่าสงสารออกไม่เจอกันนานนะดีจังที่นายสบายดียอมพูดด้วยแล้ว ที่โยนเมื่อกี้คืออะไรเหรอ เหรียญเหรอเขียนว่าหัวกับก้อยด้วยนี่นะ แล้วโยนทำไมอ่ะ ต้องโยนให้เหรียญหมุนสินะออกหัวด้วยล่ะ
ไม่มีทางที่ฉันจะเคยรู้จักคนแบบนายไม่รู้จักถ้าแกยังแยกอสูรดีกับเลวไม่ออกแล้วล่ะก็เลิกเป็นเสาหลักอะไรนั่นไปซะ ทำปอดแบบนี้ทำแบบนี้ให้มันใหญ่ขึ้นถ้าเลือดตื่นตัวกระดูกกับกล้ามเนื้อจะตุ้มตุ้มที่เหลือก็ฝึกให้เจียนตายอย่านี่มันเหม็นนะถ้าสาดใส่ก็น่าสงสารแย่เลยไม่ได้เจอตั้งนานดีจังที่เห็นนายแข็งแรงดียอมพูดด้วยแล้วเมื่อกี้ที่โยนเนี่ยคืออะไรอะ เงินเหรอเขียนไว้ว่าหัวกับก้อยด้วยอะทำไมถึงโยนน่ะ หมุนได้ขนาดนั้นเลยนะ ออกหัวละ